สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าขณะนี้คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาที่พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทนะครับแล้วก็จมแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตเนี่ย ขณะนี้ผู้ ต้องสงสัยทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือนะครับก็ถูกตำรวจเนี่ยเรียกไปสอบปากคำหลายครั้ง แล้วก็มีสองคนที่โดนศาลออกหมายจับแจ้งข้อหากระทำการประมาทเป็นเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตก็คือไฮโซปอแล้วก็นายโรเบิร์ต ล่าสุดครับในโซเชียลเขามีการเปิดเผยคลิปคลิปหนึ่งออกมาครับคุณผู้ชมเป็นคลิปของไฮโซปอที่ค่อนข้างจะมีความสนิทสนม กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างมากนะครับในโลกออนไลน์เนี่ยเขาก็สงสัยกันขึ้นมาครับว่าสนิทกันเกินไปหรือเปล่าแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบในการสืบสวนสอบสวนคดีนี้หรือไม่นะครับ เป็นคลิปไวรัลก็ว่าได้ครับมาจาก TikTok นะครับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์คลิปขณะที่ไฮโซปอกำลัง อยู่ระหว่างสอบปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับโดยมีการระบุข้อความครับว่า ต้องสนิทหรือใหญ่แค่ไหนถึงมีการกอดกับตำรวจได้นะครับ โดยในคลิปดังกล่าวเนี่ยไฮโซปอกับกลุ่มตำรวจเนี่ยมีการพูดคุยกันนะครับคาดว่าน่าจะเกี่ยวกับหลักฐานบางอย่างที่ถูกวางอยู่บนโต๊ะ ช่วงหนึ่งนะครับไฮโซปอยกมือขึ้นมากุมบริเวณหน้าอกด้วยสีหน้าผ่อนคลายก่อนจะมีการโผล่เข้าไปจับต้นแขนและซบกับตำรวจนายหนึ่งที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามก่อนจะเดินกลับไปยืนที่จุดเดิม ลองไปชมคลิปครับ นี่นะครับภายหลังจากที่คลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปนะครับคุณผู้ชมชาวเน็ตก็มีการตั้งคำถามกันครับว่าไฮโซปอเนี่ยคล้ายกับมีความสนิทสนมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่และไม่วางใจ ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะส่งผลต่อคดีหรือไม่ นะครับเพราะมีการเกรงกลัวว่าคดีของคุณแตงโมเนี่ยอาจจะไม่รับความเป็นธรรมเท่าที่ควรเนื่องจากว่าไฮโซปอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในห้าคนอยู่บนเรือแล้วก็มีคลิปแบบนี้ออกมาว่าสนิทสนมกับเจ้าหน้าที่จนเกินไปหรือเปล่า นะครับนี่ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตและคลิปที่ชาวเน็ตเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในขณะนี้นะครับ ข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ